ครับสวัสดีครับพี่ม่อน
ค่ะอ่ะก็เป็นไงบ้างฮะอ่ะ performance ที่เกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้เชิญค่ะคุณแชมป์ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วแย่กลับกลับสู่ความเป็นจริงละคือสามสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมันมันชนะหมด
เออ ชนะ
<laughs> ต้องกลับมาแพ้บ้างละผมก็จะหลอนๆอยู่แล้วเวลาแบบชนะ
เออ
อีทีไปเนี่ยมันจะแบบไม่มีทางที่เราจะจะแบบชนะทุกทุกครั้งนะครับ
เสียวๆเออ เออ
ก็มาที่ภาพตลาดก่อนแล้วกันนะครับสำหรับภาพตลาดก็
ค่ะ ค่ะ
อ่าไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากนะครับเพราะทุกคนก็เห็นอยู่ว่าตลาดมันน่าเบื่อมากคือตลาดก็ ไซด์เวย์ไม่ไปไหนสักทีนะครับขึ้นไปด้านบนก็ เบรกไม่ได้นะครับหนึ่งหกเก้าห้าก็ขึ้นไปไม่เคยเบรกได้นะครับแต่ถอยลงมาเนี่ยจริงๆแนวรับตอนแรกมันอยู่ประมาณหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับมันมีจังหวะดึงหลุดเหมือนกันในช่วงระหว่างสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแต่ว่าหลุดลงมาเนี่ยแล้วมันสามารถกลับมาได้เร็วนะครับมันก็เลยทำให้ภาพเนี่ยของดัชนีเนี่ยยังถือเป็นลักษณะของไซด์เวย์อยู่นะครับแต่ผมว่าตอนนี้มันมีพัฒนาการอย่างหนึ่งที่มันมันมีความน่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของ sentiment จากยอดซื้อขาย ถ้าเราดู sentiment จากยอดซื้อขายเนี่ยนะครับก่อนหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้มันไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเป็นฝั่งที่อยู่ฝั่งขายนะครับขณะที่รายย่อย
พี่แชมป์แชร์แชร์แชร์ไหมฮะ
อ๋อผมลืมแชร์นะครับ
ใช่ใช่
โอเค โอเคนะครับก็ภาพตลาดที่มันเป็น sideway เนี่ยนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงนิดนึงในรายละเอียดคือถ้าเรามองจากกราฟจะเห็นว่ามันก็ sideway เหมือนเดิมนี่นะครับไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนเลยแต่ถ้าเกิดเรามาดูไส้ข้างในเนี่ยนะครับในพวกจาก sentiment ของยอดซื้อขายเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับคือตอนจังหวะที่มันเริ่มมันเป็น sideway ในช่วงแรกที่มันขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วไม่ผ่านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเป็นเป็นฝั่งขายนะครับแล้วรายย่อยเป็นฝั่งซื้อซึ่งเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยเราก็มักจะเห็นว่าตลาดเนี่ยมักจะไปต่อไม่ไหวแต่ตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยวันที่น่าสนใจผมว่ามันอยู่วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันมีจังหวะที่ดึงหลุดหลุดแนวรับที่หนึ่งหกเจ็ดห้าลงมานิดนึงตอนจังหวะที่ดึงหลุดแนวรับลงมานิดนึงเนี่ยนะครับเราจะเห็น action บางอย่างที่มันเริ่มมีการเปลี่ยนไปก็คือจังหวะที่มันดึงหลุดมาเนี่ยนะครับเราเริ่มเห็นว่าอ่ะฝั่งต่างชาติเนี่ยเริ่มออกมาจากโซน bear นะครับเริ่มมากลางๆแล้ว ตอนนี้มันหลุดเนี่ยรายย่อยก็เลยกลัวนะครับจากเดิมเนี่ยที่มันดูในโซน bull เนี่ยนะครับ
อืม
เริ่มถอยออกมาเนี่ยนะครับการที่มันแบบอ่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนข้างกันบ้างเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเหมือนเป็นลักษณะของการ เหมือนเป็นลักษณะของการการล้างไพ่ละคือเหมือนตอนที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วทุกอย่างมัน set up กันไปหมดนะครับแล้วตอนนี้เหมือนว่าต่างชาติเนี่ยเริ่มมาอยู่กลางๆใหม่ละนะครับรายย่อยอยู่กลางๆใหม่ละมันก็เหมือนเป็นการล้างไพ่ละเพื่อจะรอว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาที่มันรอบถัดไปเนี่ยนะครับกลุ่มไหนเนี่ยจะกลับมาเป็น bull หรือกลุ่มไหนเนี่ยจะกลับมาเป็น bear นะครับคือสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราก็ต้องการเห็นว่าต่างชาติเนี่ยตอนนี้มากลางๆแล้วนะนะครับก็ควรจะต้องขึ้นไปจนถึงให้ให้ถึง bull เลยถ้าขึ้นไปถึง bull เนี่ยเราจะคาดหวังการเบรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แต่ถ้าเกิดต่างชาติเนี่ยไปไม่ถึง bull แล้วแบบถอยกลับมาที่เดิมอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นภาพของการ ซึมลงมานะครับดังนั้นก็ช่วงนี้ก็ถือเป็น เป็นช่วงที่ยังต้องต้องติดตามอยู่เพราะตลาดก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับเพราะตลาดมันก็ยังยัง sideway แต่ว่าผมว่ามันก็ดีขึ้นมานิดนึงจาก sentiment ที่มันไม่ขนาด bear ละสำหรับตัวของต่างชาตินะครับ สำหรับ SET fifty Index Future เนี่ยช่วงนี้ผมว่ามันมันทำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะครับเพราะว่า future เนี่ย กรอบการเคลื่อนไหวเนี่ยแคบมากนะครับเราจะเห็นว่าอย่างอย่างเมื่อวานเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้วันที่สามสิบนะครับเราก็จะเห็นว่ากรอบบนเนี่ยประมาณแถวประมาณพันจุดนะครับกรอบล่างเนี่ยประมาณเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ทั้งวันเนี่ยแกว่งอยู่สามจุดมันก็ trading ไม่ได้อยู่ละนะครับ ทิศทางเนี่ยถ้าเราดูกรอบเนี่ย future เนี่ยจะอ่อนแรงกว่าเซ็ตนิดหนึ่งนะครับสังเกตว่าเซ็ตเนี่ยเราตีเป็นกรอบ sideway แต่ว่า future เนี่ยเราตีเป็นกรอบของ sideway down นะครับสำหรับ future เนี่ยแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณเก้าเก้าห้านะครับแนวรับเก้าเก้าห้าส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดจุดนะครับผมว่าช่วงนี้ถ้าเกิดจะเก็งกำไรในตัวของ future เนี่ย ก็คงต้องเล่นตามกรอบละนะครับก็คือถ้าถอยลงมาด้านล่างเนี่ยก็อาจจะพอเป็นจังหวะแบบเปิด long ได้นะครับแต่ต้องต้อง long แล้วมีเวลาเฝ้าด้วยนะครับก็คือถ้าเกิดมันลงมาแถวเก้าเก้าห้าเนี่ยเราจะ long เนี่ยนะครับถ้าเกิดมันลงต่อเนี่ยแล้วอยู่มันลงต่ำกว่าประมาณ เก้าเก้าศูนย์หรือประมาณเก้าเก้าสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นจุดในการ stop loss ทิ้งไปนะครับส่วนถ้าเกิดมันลงมาแตะกรอบล่างแล้วมันไม่หลุดเนี่ยนะครับเวลามันกลับขึ้นเนี่ยก็จะกลับมาแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ด จุดนะครับก็ฟิวเจอร์ก็เล่นในกรอบของ downtrend channel นะครับ สำหรับ Product ถัดมานะครับที่จะมาคุยกันเยอะหน่อยในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของราคาทองคำนะครับ สำหรับทองคำเนี่ยนะครับผมมองว่าตอนนี้ก็คงเห็นภาพของการพักตัวระยะสั้นแล้วล่ะนะครับเนื่องจากว่า มันก็เริ่มเกิด bearish divergence ละในรอบล่าสุดนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ขึ้นไปแถวประมาณหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับแล้ว อาร์ เอส ไอ เนี่ยไปเกิด bearish divergence นะครับ ซึ่ง bearish divergence เนี่ยก็เคยเกิดขึ้นนะครับเคยเกิดขึ้นมาตอนแถวประมาณเดือน ธันวานะครับเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับตอนที่มันเกิด divergence เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเกิด divergence เสร็จปุ๊บนะครับ ราคาเนี่ยมักจะมีรอบของการย่อนะครับแล้วเวลาย่อมาเนี่ยมันจะลงมาแถวประมาณเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับดังนั้นเราเลยมองว่าราคาทองคำเนี่ยแนวรับเนี่ยมันจะอยู่แถว เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับตอนนี้อยู่ประมาณหนึ่งเก้าศูนย์ห้านะครับก็จะเป็นแนวรับของทองคำดังนั้นจุดตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดซื้อเนี่ยนะครับเปิด long เนี่ยคงไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่ดีนะครับถ้าเราจะรอ long เนี่ย ควรจะรอ long เมื่อราคาเนี่ยมันถอยกลับลงมามากกว่านะครับแต่ถามว่าการที่มันถอยลงมารอบนี้เนี่ยเราจะเราจะหวังว่าให้ทองคำเนี่ยสมมุติ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยตอนนี้มันเกิด bearish divergence เนี่ยนะครับก็แถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แต่หลังจากเคลียร์ bearish divergence ได้เสร็จเนี่ยมันก็ หนึ่งพันแปดร้อย วิ่งมา หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าก็ขึ้นมาอีกร้อยกว่าจุด แต่รอบตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเรามันลงมา หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วเนี่ยมันจะจาก หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยกลับมันจะไป สองพัน ได้เลยไหมเนี่ยผมว่า มันอาจจะไม่มี catalyst ขนาดนั้นนะครับ อย่างรอบที่แล้วเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนว่ารอบที่แล้วมันมี catalyst สองอย่างนะครับที่แบบเร่งให้ราคาทองคำเนี่ยจากแถวประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ถ้ามองเชิงเทคนิคง่ายๆเลยเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันกับเส้น สองร้อย วันมันเกิด golden cross นะครับ ดังนั้นการที่มันเกิด golden cross ทางเทคนิคไปละ ตรงนี้เนี่ยมันก็คงไม่มีจังหวะที่มัน cross เนี่ยเข้ามาหนุนนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเทคนิคก่อน อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอ่า global macro นะครับ คือภาพของเศรษฐกิจนะครับ คือก่อนหน้านี้นะครับ ตอนที่แถวประมาณพันอ่าแถวประมาณพันเจ็ดร้อยห้าสิบพันแปดร้อยอะไรแถวเนี้ยนะครับ มันเป็นมันเป็นช่วงของการช่วงของการอ่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่มันแบบชะลอตัวลงนะครับ คือก่อนหน้าเนี่ยนะครับคือเฟดเนี่ยนะครับก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแบบแรงมากนะครับ แต่หลังๆเนี่ยมันเริ่มขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับ แล้วตอนตอนแรกเนี่ยคนก็ยังแบบคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ว่ามันเฟดจะชะลอจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงจุดตรงนี้เนี่ยนะครับ จุดตรงนี้คนยังแบบอ่ายังคนยังมีความลังเลอยู่บ้างนะครับ ว่ามันชะลอจริงหรือเปล่า มันเลยมี room ให้ขึ้นต่อ แต่จุดตรงนี้นะครับ คือทุกคนเนี่ยผมว่าตอนนี้เห็นพ้องต้องกันแล้วล่ะนะว่าเฟดเนี่ยค่อนข้างที่จะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยละนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเราดูตัว เอฟ โอ เอ็ม ซี Watch ทู เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าในการประชุมเฟดเนี่ยนะครับ ที่จะถึงเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่า เก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ก็ตีไปเกือบร้อยละนะครับ เกือบร้อยละว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยแค่ ยี่สิบห้า basis point นะครับ ดังนั้นเหมือนตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็ ก็แบบ พร้อมใจกันยอมรับแล้วนะครับ ว่าคงขึ้นแค่ ยี่สิบห้า basis point แน่ๆนะครับ ดังนั้นถ้ามันขึ้นแค่นี้จริงเนี่ยนะครับ มันก็คงไม่ใช่ upside เชิงบวก แต่มันก็การที่มันไม่ใช่ upside เชิงบวกเนี่ย มันก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะอ่อนลงมาได้นะครับ ก็จะเห็นว่าเวลาเราเราวิเคราะห์ตลาดเราวิเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับ มันต้องมันต้องเทียบนะครับ เทียบว่าสิ่งที่เราคาดหวังกับสิ่งที่ตลาดคาดหวังเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ ถ้าทุกคนคาดหวังในสิ่งเดียวกันแล้วเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะขึ้นแรงๆเนี่ยมันจะมันจะน้อยนะครับ ตอนที่มันขึ้นแรงๆในรอบก่อนหน้าเนี่ยนะครับ มันขึ้นเพราะว่าคนเนี่ยยังแบบอ่ะยังแบบลังเลลังเลอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนเนี่ยไม่ได้ลังเลละนะครับ prop เราเห็นละว่าประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงแถวนี้ผมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรแถวนั้นนะครับ ตรงนี้มัน เก้าสิบเก้า ละ ดังนั้นทองคำเนี่ยมันเลยดูว่าจะขาด catalyst ระยะสั้นไป เราก็เลยต้องรอจังหวะให้มันย่อมา เราค่อยเข้าซื้อ แต่การซื้อเนี่ยจะเป็นการซื้อแบบเล่นสั้นละนะครับ จะไม่ได้แบบซื้อแล้วแบบหวังเป็นร้อยจุดละนะครับ คือถ้าเราจะหวังเป็นร้อยจุดได้เนี่ย มันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับสำหรับเซอร์ไพรส์ที่ผมมองว่ามันจะเร่งให้ทองคำเนี่ยไปแบบ สองพัน หรือเกิน high เดิมขึ้นไปได้เนี่ย มันต้องเป็น มันต้องเป็นการที่ว่าเฟดเนี่ย ลดอัตราดอกเบี้ยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็คงยังไม่ได้เห็นว่าเฟดจะพูดอะไรเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยนะครับคือตอนนี้ขึ้นเนี่ยขึ้นด้วยอัตราที่ชะลอตัวลงแต่ว่าชะลอตัวลงเสร็จปุ๊บมันก็จะแบบ คงน่าจะแบบโซนจะแบบคงไว้นะครับยกเว้นว่ามันจะเกิดแบบเหตุการณ์ที่มันพลิกผันมากๆแล้วเฟดอยู่ดีพลิกมาลดดอกเบี้ยอย่างนั้นแหละทองคำเนี่ยถึงจะเร่งตัวขึ้นไปได้นะครับนี่เป็น keyword ที่ อ่าอยากฝากไว้ถ้าเกิดคนที่แบบจะหวังให้ทองคำกลับไป สองพัน นะครับ โอเคทองคำก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันดิบใน สเมก เนี่ยตอนนี้ภาพเนี่ยผมมองเป็นเชิงของ เป็นเชิงบวกนะครับเป็นเชิง inverted and shoulder นะครับมันมีการ break out pattern ตรงนี้ขึ้นมาวันที่สิบเจ็ดนะครับแต่ว่าเบรกขึ้นไปก็อาจจะไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นี่ถอยกลับลงมานะครับแต่ผมคิดว่าถอยลงมาตรงนี้ผมยัง ยังมองเป็นเชิงว่ามันอาจจะเป็นเพียง error อยู่นะครับเพราะว่าตลาดสมัยใหม่เนี่ยมันก็มี error เกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อยนะครับดังนั้นหลุดลงมาเนี่ยผมยังไม่ได้กังวลมากผมยังคิดว่าน้ำมันเนี่ยถอยลงมาเนี่ยมีโอกาสที่ยังเป็นการถอยเพื่อจะกลับขึ้นไปต่อสำหรับราคาน้ำมันดิบใน สเมก นะครับ ส่วนพวกค่าเงินนะครับค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทก็ อาร์ เอส ไอ มัน oversold นะผมว่ามันก็คงต้องเกิดรอบของการอ่อนค่ามาที่เส้นยี่สิบวันก็ประมาณ สามสิบสามจุดหนึ่ง นะครับเราก็ยัง call เหมือนเดิมเลยว่าตรงนี้เนี่ยมันจะแข็งไปเลยเนี่ยก็คงยากนะครับก็ควรจะต้องมีการอ่อนค่าสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ ตัวถัดมาเป็น ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับก็เป็นเรื่องของค่าเงินเยนนะครับ สำหรับค่าเงินเยนเนี่ยปกตินะครับทิศทางมันจะเป็น sideway down นะครับ แล้วปกติเวลาเราเล่นค่าเงินเยนเนี่ยเราจะเล่น short เมื่อมันทดสอบประมาณเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วันนะครับสังเกตว่าแตะเส้นยี่สิบวันเนี่ยแตะปุ๊บนะครับลงนะครับแตะปุ๊บลงนะครับแตะปุ๊บลงนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยนะครับตอนนี้มันขึ้นมาเนี่ยเราก็แนะนำว่าเก็งกำไร short ไปที่เส้นยี่สิบวันนะครับแต่ตรงนี้มันมีจุดสังเกตนิดนึงก็คือว่ารอบนี้มันเริ่มแปลกๆละปกติแตะเส้นยี่สิบวันแล้วลงเนี่ยมันแตะเนี่ยนะครับสักประมาณสัก สองสาม วันเนี่ยก็ลงละนะครับแตะแถวเนี้ยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า วันเนี่ยก็ลงละแต่ว่ารอบล่าสุดเนี่ยแตะละนะครับประมาณผ่านมาประมาณห้าวันละยังไม่ลงเลยนะครับการที่มันเริ่มไม่ลงเนี่ยนะครับมันแปลว่า แรงขายเนี่ยมันเริ่มเบาลงละนะครับดังนั้นถ้าเกิดใคร short ตัวค่าเงินเยนมาเนี่ยนะผมว่าต้องเริ่มเริ่มระวังไว้บ้างถ้าเกิดมันมีจังหวะที่มันมันดึงกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับดึงกลับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับมันเยนอ่อนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาจุดในการแบบอ่าปิดสถานะออกไปก่อนแล้วค่อยไปรอ short ในจังหวะที่มัน สูงขึ้นสำหรับเรื่องของ ค่าเงินเยนนะครับสำหรับปัจจัย macro เนี่ยสำหรับค่าเงินเยนเขารออะไรกันนะผมว่าเขาก็คงรอเรื่องของ บี โอ เจ แหละนะครับว่า จะเลิกตัวของ yield curve control เมื่อไหร่นะครับคือถ้าเกิดเลิก yield curve control อะไรเมื่อไหร่เนี่ยนะครับมันจะทำให้ตัวของค่าเงินเยนเนี่ยกลับมาแข็งค่านะแต่ตรงนี้เขายังยังไม่ได้เลิกนะครับมันก็เลยทำให้ตัวค่าเงินเยนเนี่ยยังไม่ได้แบบแข็งค่าเร็วมากในช่วงนี้นะครับ โอเคก็ค่าเงินก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาที่ ภาพของ sector แล้วกันนะครับสำหรับ sector rotation เนี่ยนะครับกลุ่มที่เป็น leading เนี่ยก็จะมี auto นะครับ tourism รับเหมานะครับ agri นะครับ petro นะครับแล้วก็ media พวกนี้เป็น leading นะครับ สำหรับกลุ่มที่รอกำลังจะเข้ามาในโซน leading เนี่ยก็จะเป็นพวก transportation นะครับมีพวก insurance นะครับมี property เนี่ยที่กำลังแบบวนๆขึ้นมานะครับแต่ใกล้เคียงสุดก็คงเป็น transportation นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่า performance เราเป็นยังไงนะครับก็เมื่อกี้เราเกริ่นไปต้นรายการละว่า ไม่ดีนะครับก็ก็เรื่องปกติแหละนะครับผมก็บอกไปแล้วว่า มันก่อนหน้าเนี่ยเราชนะมาสามสัปดาห์ต่อเนื่องนะครับเราก็เห็นกันมาหลายปีแล้วว่าปกติเนี่ยเราจะชนะแค่นี้นะครับเราชนะแค่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างปีล่าสุดเราชนะแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับ การที่เราแบบอยู่ดีๆเนี่ย เรามาชนะสามครั้งติดเนี่ยครั้งที่สี่เนี่ยผมก็จะเริ่มแบบเตรียมใจแล้วว่า มันต้องมีความผิดพลาดแน่เลยนะครับ และสุดท้ายก็เจอความผิดพลาดจริงๆนะครับตัวที่เราไปเจอความผิดพลาดเนี่ยคือตัว เอส ซี จี พี นะครับเราแนะนำซื้อเก็งกำไรไปนะครับแล้วเป็นหุ้นที่แบบลงแบบลงแบบแรงมากนะครับลงแบบทิ้งลงมาเลยนะครับสำหรับตัว เอส ซี จี พี ก็เลยติดลบไปนะครับเรา mark ที่ราคาปิดเมื่อวานนะครับราคาวันนี้เด้งขึ้นมาเราไม่นับนะครับเรานับที่ราคาปิดเมื่อวานก็คือ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า นะครับก็เลยติดลบไปค่อนข้างเยอะนะครับลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนศุภาลัยนะครับทำงานได้ดีนะครับตัวนี้บวก หนึ่งจุดสองเจ็ด นะครับส่วน อีกตัวหนึ่งคือ ที โอ เอ นะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ติดลบไป เอ่อ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นทำให้เฉลี่ยละสามตัวเนี่ย บวกแค่ตัวเดียว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ลบตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่พอนะครับก็เลยเฉลี่ยแล้วติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดลบจริงนะครับตลาดลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ด แต่ว่าเราลบเยอะกว่านะครับเราก็เลย แพ้ตลาดในสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ติดลบไป หนึ่งจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความแม่นยำมันก็ยังยังถือว่าสูงอยู่ดีเพราะว่า สี่ครั้งชนะสามแพ้หนึ่งมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคเดี๋ยวถัดมาเราก็มาดูใน สัปดาห์นี้แล้วกันนะครับว่าเราจะเลือกหุ้นตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับผมเลือกมาเป็นตัวของ ซี บี จี นะครับสำหรับ ซี บี จี เนี่ย มันมี pattern ที่น่าสนใจอยู่ก็คือเป็นลักษณะของ pennant นะครับก็เป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมแหละนะครับแต่ถ้าเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย เราจะเรียกเป็น pennant นะครับ นอกจาก pennant นะครับจะมีเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ยสองเส้นผมลบ pennant ออกนิดนึงเราจะเห็นว่า มันมีเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเส้นยี่สิบวันเนี่ยกับเส้นสองร้อยวันเนี่ยเส้นแดงกับเส้นน้ำเงินเนี่ยกำลังตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นเสร็จปุ๊บมันก็เป็น positive crossover แหละนะครับเราก็เลยมองว่าตัวของ ซี บี จี เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นไปได้นะครับเป้าหมายด้านบนก็แถวประมาณ หนึ่งร้อยหกจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดจุดห้า นะครับแนวรับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสองจุดห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า เสิบเก้าจุดห้า สำหรับตัวของอ่า ซี บี จี นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ อ่า เค เอส แอล นะครับสำหรับ เค เอส แอล เนี่ยก็มีสัญญาณบวก สองอย่างนะครับมีสัญญาณบวกสองอย่างก็คือเรื่องของการเบรกเส้น downtrend line นะครับเส้น downtrend line มีการ break out นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยนะครับมีการตัดขึ้นมานะครับตรงนั้นก็เป็นจังหวะในการเก็งกำไรได้นะครับแนวรับก็คือแนวที่มันเบรกก็ประมาณ สามจุดหกสอง นะครับแนวต้านแรกก็ประมาณ สามจุดเจ็ด ละนะครับแล้วก็ถัดไปก็ สามจุดเจ็ดแปด ถ้าเกิดผ่านเส้น สองร้อย วันขึ้นไปได้นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดห้า สำหรับ เค เอส แอล นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวของ ดี ซี ซี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกรอบ กรอบ sideway นะครับคือภาพใหญ่เนี่ยมันมี crossover ขึ้นมาละสำหรับ ดี ซี ซี ตอนวันที่สิบเอ็ดนะครับเส้นยี่สิบตัดเส้นสองร้อยขึ้นมาแล้วราคาก็แกว่ง sideway ตามตลาดเลยนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยกำลังจะเบรกแนวต้านเดิมที่ สองจุดแปดหก นะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกำลังจะตัดขึ้นนะครับเราก็เลยมองว่า ดี ซี ซี เนี่ยมีโอกาสที่จะเร่งตัวขึ้นไปต่อนะครับเป้าหมายคือ สองจุดเก้าสี่ นะครับแล้วก็ สามจุดศูนย์สอง นะครับแนวรับคือ สองจุดแปดสอง นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สองจุดเจ็ดแปด สำหรับตัวของ ดี ซี ซี นะครับสัปดาห์นี้ก็ เป็นสามตัวนะครับเราก็ยังเน้นในฝั่งของการ ในการ long เหมือนเดิมนะครับ long ทั้ง long ทั้งหมดสามตัวเลยสังเกตว่าสัปดาห์ตั้งแต่เปิดปีมาเนี่ยเราเพิ่ง short ไปตัวเดียวคือตัวของ ซี พี โอ นะครับซึ่งก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เห็นจังหวะที่จะไป short ตัวใหม่นะครับดังนั้นก็ช่วงนี้ก็เน้น long ไปก่อนนะครับ โอเคครับพี่ม่อนข้อมูลวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่ที่พี่แชมป์พูดถึงเราพลาด เอส ซี จี พี นี้เราพลาดแบบไหนยังไง มันพรวดลงมา
อ่าผมว่ามัน มันไปไปพลาดวันนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องของการการประกาศ
ออกงบ
ประกาศงบแหละนะครับคืองบเนี่ยมันก็ มันก็ก็คาดเขาก็คาดแย่แหละนะครับคือเขาก็คาดว่ามันงบมันออกจะออกมาแย่แหละนะครับคือราคาเนี่ยคืองบแย่เนี่ยผมไม่ได้กลัวนะครับเพราะว่าเวลาผมดูเนี่ยนะครับสมมติอ่าเรารู้ว่าวันนี้มันน่าจะประกาศงบถูกไหมครับอ่าวันนี้ประกาศงบ แต่ว่างบเนี่ยคาดว่าแย่แต่เราก็เห็นว่าราคาเนี่ยมันก็ถอยลงมานะมันก็ถอยลงมาจนมันมันรอละดังนั้นมันอยู่ที่เส้นสองร้อยวันเนี่ยนะครับเราก็เลยแนะนำรับเก็งกำไรเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็น มันก็เป็นแนวรับนะครับงบแย่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ผมกลัวเพราะว่าราคาลงมารอละลงมาที่แนวรับละนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยงบมัน คือคาดว่าแย่แล้วแต่มันแย่กว่าคาดอีกนะครับมันก็เลย
<chuckles>
หลุดลงมานะครับดังนั้นผมว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าผมย้อนกลับไปตัดสินใจ วันนั้นเนี่ยถามว่ามันมีผมเสียใจไหมเลือก เอสซีจี
ความเสี่ยง
พีผมว่าไม่ไม่เสียใจนะเพราะว่ามัน มันก็เป็นเราก็เลือกไปตามตามสิ่งที่เราคิดแหละนะครับทุกอย่างเราก็มีเหตุผลอยู่ว่าโอเคงบมันมีมันมีโอกาสจะแย่ แต่ราคาก็ลงมารอละแล้วมันก็ลงมาที่แนวรับละนะครับแล้วสุดท้ายมันมันแย่กว่าคาดแล้วมันผิดผิดก็ผิดก็คือจบเราก็คือผิดเราก็ยอมรับว่ามันผิดนะครับผมว่าไอ้ไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับมันมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนที่เราต้อง เราต้องผ่านไปให้ได้นะครับเราไม่มีทางที่เราจะ คือประสบการณ์เราเนี่ยผ่านมานานแค่ไหนเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะเลือกหุ้นถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราผิดเนี่ยก็แค่ยอมรับว่ามันมันผิดนะครับแล้วถามว่าเราต้องพยายามไปพยายามหาวิธีไหมว่าพยายามจะหลีกเลี่ยงว่าจะหลีกเลี่ยงยังไงนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราจะพยายามไปหลีกเลี่ยงเนี่ยนะมันก็คงหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกเพราะมันลงมาเพราะงบถ้าเกิดเรารู้ว่ามันจะแย่กว่าคนอื่นเขาคาดเนี่ยแปลว่าเรารู้งบก่อนอื่นนะครับมันก็คงไม่ใช่ fair game นะครับดังนั้นผมว่าอย่างเงี้ยเป็นความผิดพลาดที่มันมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เป็นความผิดพลาดที่เราต้องยอมรับมันไปนะครับความผิดพลาดมันมีมันมีสองแบบนะครับมันมีแบบที่แก้ไขได้นะครับอ่ะนี้เราผิดตรงเนี้ยเราโอเคเราเป็นความผิดที่แก้ไขได้แต่บางความผิดเนี่ยมันมันแก้ไขไม่ได้นะบางอย่างมันก็นอกเหนือการควบคุมของเรานะครับอันนี้เป็นผมว่ามันนอกเหนือการควบคุมนะครับก็
ค่ะ ผ่านละ
take loss ไปแค่นั้นจบนะครับ
ค่ะ เพราะว่า ไอ้เรื่อง ของงบ แต่เมื่อ นิดหนึ่งนะนะนี่คือพี่สงสัยไปตามสิ่งที่เห็นนะฮะก็คือเรื่องราวของงบ เอส ซี จี พี เนี่ย เมื่อรู้ว่ามันแย่ ในการที่จะแนะนำ ก็คือรอ stop loss ถ้ามันแย่กว่าที่คาดถูกไหมฮะ
อ่าใช่ครับคือทุกอย่างเนี่ยเราก็ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยมันก็คือการการ stop loss ละนะครับ
แต่ถ้าไม่ผิดทาง
คือผมว่า อ่าถ้าไม่ผิดทางเนี่ยนะครับมันก็จะปรับตัวขึ้นนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นได้เยอะกว่าเพราะว่าเวลาถ้าเกิดมันเป็นมันเป็น sideway แล้วลงมาที่กรอบล่างเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันไม่
ฮะ ค่ะ อืม เรารับ
มันอ่ามันเป็นแนวรับนะมันไม่แย่กว่าคาดเนี่ยนะมันก็มีโอกาสจะกลับขึ้นมาห้าสิบแปดหรือกลับขึ้นมาแถวหกสิบนะครับ แต่ว่าเสียดายเคสนั้นมันไม่ไม่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ ทีนี้ถ้ากะถ้าถ้าในแง่การลงทุนน่ะกรณีมา margin of safety อะอารมณ์ประมาณจิตวิทยาเรื่องราวของการลงทุนไอ้หุ้นตัวนี้เป็นยังไง ตอนนี้
เอ่อว่าถ้าถ้าเรามองเรื่องของเรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับคือคนเนี่ยเราก็เราก็ต้องถอยมาเราก็ถอยมาดูภาพใหญ่ขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับแต่เมื่อกี้เราที่เราดูไปเนี่ยปกติเนี่ยเราเราจะคุยกันไปแบบอาทิตย์รายอาทิตย์นะครับเราก็จะซูมกราฟมาใกล้หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเราคุยเรื่องของการลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราคุยถึงการลงทุนเนี่ยมันก็ต้องแบบอ่ะซูมกราฟออกละนะครับมันก็
เรื่องเทรด
ก็ซูมกราฟออกสมมุติเราซูมกราฟออกเนี่ยนะครับคือตอนนี้ เอส ซี จี พี ประเด็นที่เขาพูดกันหลักๆก็คือว่าโอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวจีนกลับมาเปิดประเทศเนี่ยนะครับมันก็น่าจะได้ได้ประโยชน์แล้วหุ้นเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็มองภาพใหญ่สมมุติโอเคมันหลุดแนวรับตรงเนี้ยห้าสิบห้านี้ลงมาก็จริงเนี่ยแต่ตรงเนี้ยมันเป็นถือว่าเป็นแนวรับย่อยนะครับแต่แนวรับใหญ่จริง เอส ซี จี พี เนี่ยมันไม่ได้หลุดนะครับแนวรับใหญ่จริง เอส ซี จีพี
อืม
เนี่ยมันคือ ห้าสิบบาทคือปีที่แล้ว เอส ซี จี พี เนี่ย ผมแนะนำตรงแนวรับเนี่ยได้ประมาณแบบ สามสี่ รอบเลยตรงห้าสิบบาทเนี่ยนะครับดังนั้นถ้าเรามองภาพการลงทุนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเคนะครับอ่างบก็ประกาศมาแล้วมันก็แบบอ่ะแย่ไปแล้วแย่กว่าคาดไปแล้วนะครับแต่ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะฟื้นแหละนะครับถ้ามันน่าจะฟื้นเนี่ยเราก็ลองคิดว่าถ้าเราซื้อแถวเนี้ยนะครับแล้วแนวรับหลักเราก็จะเห็นว่าประมาณห้าสิบบาทถ้าหลุดเราจะ stop loss แถวนี้นะครับผิดทางก็ประมาณสามบาทแต่ถ้าเกิดมัน อ่างบมันไม่แย่แล้วนะครับแล้วมันเป็นการกลับขึ้นมาจริงเนี่ยเราไม่ต้องมองขนาดหกสิบหรอกเรามองแค่แถวประมาณ ห้าสิบแปดก็พออย่างเงี้ยเราก็จะมองว่าโอเค upside มันก็มากกว่าตัวของ downside อย่างเงี้ยนะครับมันก็ถือว่าก็เป็นหุ้นที่แบบอ่าเข้าเข้าลงทุนได้ละนะครับ อ่าแต่ผมเสริมนิดนึงแล้วกันแต่ว่าถ้าถามเทคนิคเนี่ยเทคนิคเวลาสมมติมันเสียไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับจะเราจะรีบเข้ามาปกติเทคนิคเนี่ยเราจะไม่รีบเข้าถ้าปกติหุ้นตัวเนี่ยหลุดแนวรับมาแรงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะครับเราจะรอให้ให้มันตั้งฐานก่อนแล้วค่อยค่อยซื้อนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยการการการลงทุนเนี่ยนะมันมีมันมีความหลากหลายตรงเนี้ยนะครับคือถ้าเป็นพื้นฐานก็ไม่จำเป็นต้องสนใจว่ามันจะสร้างฐานแล้วก็ช่างมันนะครับแต่ถ้าเป็นเทคนิคเราก็จะรอ
ค่ะ อืม ค่ะ เอ่อสร้างฐาน
timing ว่าให้มัน อ่ะสร้างฐานอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับดังนั้นสุดท้ายเนี่ยย้อนกลับมาเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนควรจะนำไปปรับใช้เนี่ยผมว่า สิ่งที่ยากสุดคือคือเราเนี่ยเป็นเป็นสไตล์แบบไหนนะครับเราเล่นแบบไหนนะครับแล้วเราก็ เล่นไปตามตามแผนการของเรานะครับเพราะว่าแต่ละวิธีการเนี่ยมันก็มีวิธีการวิเคราะห์นะครับมีวิธีการหาจุดเข้าซื้อ จุดเข้าขายเนี่ย ที่ไม่เหมือนกันนะครับ pure fundamental pure technical hybrid อะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทุกอย่างมันก็ มันก็จะมีจุดที่ มองไม่เหมือนกันอยู่นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันไม่มีถูกไม่ผิดหรอกนะมันขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นสไตล์ไหนแล้วเราเล่นแบบไหนแล้วเราเราสบายใจนะครับ
ดีค่ะก็ได้ไอเดียนะคะสำหรับหุ้น เอส ซี จี พี เพราะว่ามีนักลงทุนตามจำนวนมากเช่นกันนะฮะว่ามันจะ bottom แล้วคำว่า bottom คืออะไรฮะ bottom จากงบหรือ bottom จากอะไรฮะ
อ่าเนี่ยมันต้องต้องก็ต้องคุยกันนะครับว่าเวลาพูดถึงว่า bottom เนี่ยอะไร bottom นะครับบางคนก็บอกว่าโอเคอ่างบอาจจะ bottom ไปแล้วหรือบางคนจะบอกว่าราคาเนี่ย
ราคา
bottom ไปแล้วคือสองอย่างนี้ต้องต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ย โอเคมันมันมันอาจจะไม่ได้เกิดพร้อมกันนะครับ คือบางทีเนี่ยราคาก็ ก็นำนะครับบางทีราคาก็ bottom ก่อนนะครับก่อนที่งบจะออกมานะครับหรือบางทีงบอาจจะ
อ๋อ
bottom ก่อนราคาก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยราคาเนี่ยมันชอบชอบไปก่อนอยู่ละนะครับถ้าเกิดเราคาดสมมุติเราคาดว่างบ bottom แล้วกันนะครับถ้าเราคาดว่างบ bottom มันเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่า มันไม่ควรจะหลุดห้าสิบนะเพราะถ้าเกิดงบมัน
ฐาน
bottom แล้ว แล้วคนที่เขาคิดกันแบบนี้แบบเราจริงเนี่ยนะครับมันก็ไม่ควรจะดึงไปหลุด low เดิมนะครับดังนั้น
อ๋อ
อ่าเราก็สามารถใช้พวกนี้นะครับมาวางกลยุทธ์ได้นะครับคือเวลาเราวางกลยุทธ์เนี่ยเราก็จะแบบ เอาเรื่องต่างๆเนี่ยมาคิดนะครับว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นั่นแหละราคาเนี่ยควรจะเป็นยังไงถ้าแบบอ่ะทุกอย่างมันดีเนี่ยนะครับราคาก็ต้องขึ้นสินะครับถ้าราคาไม่ขึ้นเนี่ย มันเราคิดว่ามันดีมันมีอะไรที่มันไม่ดีแล้วคนอื่นเขาเขารู้แล้วเราไม่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับมัน
ตอนนี้รู้เหมือนกันละ
มันเกมที่อ่าใช่มันเป็นเกมเกมตลาดทุนเนี่ยผมว่ามันมันน่าตื่นเต้นตรงเนี้ย คือแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีข้อมูลอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่าไม่มีใครเนี่ยรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหุ้นในตัวนั้นหรอกนะครับคือบางคนเนี่ยรู้ส่วนนี้นะครับบางคนเนี่ยรู้ส่วนนี้เขาบอกว่าเราอาจจะเปรียบเทียบกับการแบบอ่ะคลำช้างอย่างเงี้ยนะครับบางคนไปคลำที่หางก็อธิบายว่าโอเคช้างเนี่ยหางมันเป็นอย่างเงี้ยนะลักษณะเป็นอย่างเงี้ยบางคนคลำที่หัวก็จะพูดไปอีกอย่างนึงนะครับแต่สรุปถามว่าสองคนนั้นแบบอ่ะมีข้อมูลที่แบบถูกต้องเกี่ยวกับช้างมันก็มีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ประเด็นก็คือมันไม่มีใครที่แบบ เห็นภาพทุกอย่างครบนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงการวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยนะครับผมว่า สิ่งหนึ่งเนี่ยผมว่าเราต้องพยายามเข้าใจแหละว่าเราไม่มีทางรู้พื้นฐานทุกอย่างในในหุ้นตัวหนึ่งได้นะครับมันมันก็ต้องมีบางอย่างที่เราไม่รู้บ้างแหละหรือมีคนที่เขารู้มากกว่าเราบ้างแหละนะครับแต่สิ่งนั้นเนี่ยยังไงมันก็สะท้อนในในราคานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราต้องเอาราคาเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในตลาดกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้เนี่ย มาเทียบกันนะครับแล้วก็มากำหนดเป็นกลยุทธ์การลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจุดเนี้ยผมว่ามันเป็นจุดที่ทำให้การลงทุนเนี่ยมีความ ท้าทายแล้วก็มีความยากถ้าเทียบกับศาสตร์อื่นๆนะครับ
ค่ะทีนี้ข้อมูลเปรียบเทียบที่พี่แชมป์พูดถึงก็คือกรณีศึกษาของ เอส ซี จี พี ลักษณะนี้และอีกตัวหนึ่งที่เป็นแม่ของเขาก็คือ เอส ซี ซี จะมีลักษณะเหมือนหรือไม่เหมือนกันไหมฮะ
อ่ะจริงๆผมว่ามันก็ คล้ายๆกันแหละนะครับก็มันก็ลงมาเพราะว่างบมันมันแย่เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าอย่างเงี้ยนะครับคือปกติต้องบอกก่อนว่าผมจริงๆผมผมมาเบสบนเทคนิคนะครับแต่ช่วงนี้โอเคผมอาจจะเริ่มพยายามแบบอ่านข่าวเพื่อพื้นฐานมากขึ้นเพื่อจับ sentiment อะไรบางอย่างเช่นอ่ะสมมติ เอส ซี ซี เอส ซี ซี เนี่ยอ่ะปรับตัวลงมาเปิด gap ลงมาแรงเลยนะครับอ่ะเปิด gap แบบ ลงมาแรงเลยอย่างเงี้ยนะครับ
กระโดดลง
อ่าแล้วคนพูดว่าแต่งบอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะ bottom แล้วนะมันน่าจะฟื้นอย่างเงี้ยถามว่าเงี้ยผมคิดว่าผมเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างเงี้ยนะครับเวลาเราได้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยมันมีคำถามเดียวละว่า เราเชื่อหรือเราไม่เชื่อนะครับอ่าแต่อย่างเงี้ยผมจะเชื่อนะครับเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเล่นเนี่ยมันได้เปรียบอ่าสมมุติเราเห็นการเปิดเปิด
จริงป่ะ
gap ลงมานะครับเปิด gap ลงมาเสร็จปุ๊บถ้าเราใช้ความรู้เทคนิคเนี่ย เอ๊ะ gap ตรงนี้เนี่ย
ว้าวปิดได้ปะ
มันไม่น่าใช่ มันไม่น่าใช่ break away อยู่แล้วเพราะว่ามันไม่ได้หลุดแบบแนวรับสำคัญลงมาแล้วมันมีข่าวแล้วคนก็พูดว่าโอเคงบมันน่าจะ
อ่า โอ้
bottom อย่างเงี้ยเราก็น่าจะซื้อนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่ว่า
ว้าว
เพราะเป็นจุดที่ว่ามันไม่ใช่ break away ถ้าเกิดเป็น break away เนี่ยแล้วสมมติมีข่าวว่าโอเคงบจะ bottom เงี้ยผมก็ยังไม่ซื้อหรอกนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าโอเค
bottom แล้ว
อ่าใช่บอกว่ามีข่าวว่าโอเคมันอาจจะอ่าจะเป็นงบโอเคมัน
งบ
bottom แล้วแล้วตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นแค่ exhaustion อย่างเงี้ยเราก็จะบอกว่าโอเคมันน่าซื้อเพราะมันเป็นเป็นจังหวะ
อ๋อ
นะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าราคาก็ดึงกลับไปละเวลาดึงกลับละนี้เราก็สบายใจละโอเคเราก็โฮสมมติฐานว่าโอเคทุกอย่างมันน่าจะงบมันน่าจะ bottom แล้วนะมันไม่ควรจะกลับลงมาตรงนี้ละดังนี้เราก็จะซื้อได้แบบสบายใจละถ้าขึ้นเราก็เลย profit run ถ้าเกิดลงมาเราแค่เท่าทุนเราไม่ขาดทุนละอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อันนี้อันนี้ไอ้ตัวนี้ของ เอส ซี จี นี่มันขึ้นมาหรือยังฮะปิดปิดปิดแก็บปิดอะไรที่กระโดดลงมาอย่างเงี้ยฮะ
อ่าปิดไปแล้วนะครับอ่าสองวันที่แล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยขึ้นไปก็ก็ปิดไปละสำหรับ เอส ซี ซี นะครับแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดทุกอย่างมันถ้างบอะไรทุกอย่างมัน bottom จริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่ามันปิดไปละสุดท้ายมันก็คือถอยๆมาสักพักแล้วก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆขึ้นต่อมากกว่านะครับถ้าถ้ามันสมมติฐานแบบนั้นนะครับ
อืมอ่ะนี่วิธีการตามหุ้นตัวใหญ่นะนักลงทุนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไปตามพื้นฐานแล้วก็เป็นไปตามเทคนิคนะฮะที่เกิดขึ้นนั่นเองนะก็ดูเข้าใจง่ายกว่านะฮะในเรื่องราวของทางด้านเทคนิคและพื้นฐานที่เกิดขึ้น อ่ะหมดเวลาแล้วค่ะพี่แชมป์ คำถามนักลงทุนฝากคำถามในช่วงจับจังหวะกับน้องไอซ์กันแล้วกันเนาะพอดีพี่ม่อนมีคำถามที่คุณแชมป์ได้อธิบายไปมันก็เลยมีคำถามต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอดีไม่ได้เป็น
<laughs> ครับ
เอ ไอ อ่ะเป็นคนอยู่ <laughs> ถ้าเป็น
<laughs>
เอ ไอ คงจบคำถามไปแล้วอ่าเราเป็นคนแล้วก็จะมีคำถามต่อเนื่องต่อเนื่องกับข้อมูลที่ได้ยินได้ฟังนั่นเองนักทุนพอคุณแชมป์อธิบายแบบนี้เออเราก็สงสัยแบบนี้ถามไปเขาไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะได้ข้อมูลความรู้ไปเรื่อยๆขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะนักทุนก็ติดตามในเรื่องราวของความรู้ในเรื่องราวของข้อมูลที่เกิดขึ้นประจำสัปดาห์นี้นะฮะใน